สวัสดีค่ะ ในจานนี้คือเห็ดปะการังที่เก็บมาเมื่อ 3 วันที่แล้ว เอาใส่ไว้ในตู้เย็น เชื่อไหมคะ ยังหอมอยู่เลย เป็นเห็ดที่มีกลิ่นหอม ไม่น่าเชื่อเลย ตอนแรกยังนึกว่า โอ้โห สงสัยวันนี้เน่าแน่ๆเลย ไม่เน่ามันจะต่างกับเห็ดปะการังที่เก็บเมื่อปีก่อน คือเก็บครั้งแรกเมื่อปี 2018 ค่ะ เป็นปะการังที่สวยดอกยาว แล้วก็คือกอหนึ่งแม้จะเล็กกว่ากอนี้แต่ว่าเขาจะยาวค่ะ แต่พอตัดไปแล้วมันจะแตกออกจากกัน จะไม่อยู่เป็นกลุ่มแบบนี้ ซึ่งต่างกันมากเลย ก็มาดูนะคะว่าตัดออกมาแล้ว จะได้เยอะแค่ไหน เห็ดปะการังนี้เอาไปตากแห้งได้หรือว่าเอาไปอบให้แห้งเป็นการถนอมอาหารอีกแบบหนึ่งนะคะ หอมจริงๆ หอมมากๆเลย เนี่ยยังไม่เสียเลย ใช้กรรไกรตัดจะง่ายกว่าใช้มือเด็ดเป็นเส้นๆ เพราะเหนียวนะเนี่ย เห็นแบบเนี้ย ไม่น่าเชื่อนะ ว่ากินได้ มันอาจจะเป็นเพราะว่าที่ไปเจอเนี่ย เกือบค่อนข้างจะแก่แล้ว เวลาเอามาต้มเห็ดก็เลยมีรสขมนิดๆ แต่มันแปลกค่ะ มันมีกลิ่นหอม เนี่ย กลิ่นหอม ตัดออกมาแล้วจะเป็นแบบนี้ เอาไปตากแห้งพอแห้งแล้ว มันจะคล้ายๆกับดอกไม้จีนค่ะ มันเหมือนเป็นสมุนไพร มันไม่เหมือนเห็ด นั่นนะคะ ดูช่อหนึ่งช่อหนึ่ง เขาเกาะกันแน่นเลย เยอะแล้ว จะยังไม่ล้างวันนี้ค่ะ ตัดเสร็จเอาเข้าตู้เย็น แช่ตู้เย็นไว้ก่อน วันหลังค่อยล้าง ล้างแล้วก็ให้สะเด็ดน้ำ เอาไปผึ่งไว้ให้แห้งค่ะ แต่ตามจริงยังไม่น่าล้างเลยนะ นี่เป็นอีกช่อหนึ่งที่ใหญ่ๆ เป็นกลิ่นที่บอกถึงความลึกลับค่ะ เป็นกลิ่นเหมือนกับอยู่ในป่าที่ลึกลับ นี่เป็นสีน้ำตาล จะมีสีขาวด้วยนะคะ มีสีขาว มีสีค่อนข้างออกส้มๆ แล้วก็มีสีเหลือง อาจจะมีสีอื่นอีกค่ะ อันนี้ นั่นนะ นี่ค่ะ นี่เป็นช่อใหญ่ โห ถ้าเจอตอนที่เขาสดๆนะ คงสวยมากเลย เหมือนปะการังใต้น้ำเลย ไม่เคยเห็นหรอกค่ะ ไม่เคยลงไปใต้น้ำ ดำน้ำยังไม่กล้าเลย เคยดูแต่ในรูป มันเหมือนปะการังใต้น้ำจริงๆ วันนั้นสีอ่อนกว่านี้ค่ะ นู่นน่ะ กอใหญ่ ต้องดูเศษดิน โอ้ กอใหญ่จริงๆนะ เห็นบางครั้งเนี่ย ที่ดูในวิดีโอฝรั่ง จะคุ้นเคยกับเห็ดเมืองหนาวมากกว่าพวกเราอะค่ะ แล้วเขาก็จะรู้วิธีเก็บวิธีกิน เขาจะแหวกแบบเนี้ยค่ะ แหวกตรงกลางของเห็ด แล้วเขาก็จะเด็ดไป เขาจะใช้มือเด็ดเฉพาะไอ้ส่วนที่เขาจะกิน แบบนี้ก็ง่าย ตัดแบบเนี้ย นู่นน่ะ จะเป็นแบบนี้ คล้ายอะไรนะ นึกไม่ออก ที่คล้ายๆกับพวกยาจีน นั่น มีกลิ่นหอม เห็ดนี่ขนาดเก็บมาไปป่าเห็ดวันพฤหัส พฤหัส ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ จันทร์ โอ้ 5 วันแล้วนะคะ เห็ดยังไม่มีกลิ่นเน่า แต่ถ้าหากเป็นพวกเห็ดนางรม ใส่ถุงมาเนี่ยจะได้กลิ่นเน่าแล้วนะคะ เป็นกลิ่นเหม็นเน่าเลย แต่ปะการังนั้นกลับยังเป็นกลิ่นหอมอยู่ เห็ดผึ้งใส่ถุงมาไม่นานมันจะเป็นกลิ่นเหม็นเน่าเลย ทั้งฮันนี่มัชรูม ทั้งเห็ดผึ้ง เป็นกลิ่นเหม็นเน่าเลย อันนี้สียังสด ขอพูดแทรกนิดนึง อย่าเพิ่งรำคาญเลยนะคะ คิดว่ามันเป็นประโยชน์สำหรับพี่ๆน้องๆที่อยู่ในอเมริกา ทางตอนเหนือของอเมริกาค่ะ คิดว่าเป็นประโยชน์มากค่ะ เพราะว่าตอนเหนือของอเมริกามันจะมีเห็บกวาง ที่เขาเรียกว่า deer tick tick แปลว่าเห็บ แล้วจะเป็นอันตรายค่ะ โดนกัดมันจะเป็นอันตรายสำหรับคนที่แพ้ เขาเรียกว่า Lyme disease มันจะเป็นเชื้อโรคชนิดหนึ่งที่มาจากเห็บที่กัดเราค่ะ มันจะพ่น มันคือสารพิษในเห็บเนี่ย พอมันกัดนะคะ มันจะเข้ามาในกระแสเลือดเรา มันจะทำให้แพ้ พอเกิดอาการแพ้ค่ะ มันจะมีอาการไม่สบาย อย่างวันหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวมีอาการคล้ายจะเป็นไข้ มันจะเป็นอาการไม่สบาย มันบอกไม่ถูกค่ะ สักเดี๋ยวมันหาย คือวันหนึ่งเป็นไข้ แล้วเดี๋ยวก็หาย มันจะเป็นอาการอยู่แบบนี้ค่ะ แล้วตอนที่เป็นครั้งแรกค่ะ เป็น Lyme disease ครั้งแรกน่ะ ช่วงนั้นอาการที่ว่าคันเนี่ย มันมีบ้างแล้วก่อนที่จะกลับไทย พอกลับไทยไปมันอาจจะเป็นเพราะว่าไปเจออากาศร้อน ไม่ใช่ว่าเสแสร้งพูดนะคะ อากาศทางเมืองที่อยู่เนี่ย มันจะเย็นกว่าบ้านเรา ช่วงที่กลับเดินทางออกจากอเมริกาเนี่ยค่ะ ออกจากเมืองที่อยู่มันหนาว แต่พอไปถึงบ้านเรามันเป็นฤดูร้อน เป็นช่วงเดือนปลายพฤษภาเข้ามิถุนาเนี่ยค่ะ อากาศมันร้อนแล้วมันคัน คันแล้วมันจะเป็นวง วงสม่ำเสมอ อย่างที่เคยพูดให้ฟังในวิดีโอก่อนๆ เหมือนกับเอาวงเวียนมาวงเป็นกลมสม่ำเสมอ วงเล็กวงใหญ่ปนกันค่ะ แล้วคัน คันมากๆ มันจะมีอาการทั้งคันแล้วก็เป็นไข้ วันหนึ่งมันจะสลับอยู่แบบนี้ค่ะ ครั่นเนื้อครั่นตัว แต่วัดไข้ไม่ได้นะคะ ตอนอยู่บนเครื่องบินน่ะ มันมีอาการเป็นไข้ ก็บอกแอร์โฮสเตสบอกว่า ฉันมีไข้นะ แทนที่เขาจะหยิบยามาให้ไม่นะคะ เขาก็ต้องป้องกันตัวเขาเองด้วย เขาไปเอาประหลอดมาวัด พอเอาประหลอดมาวัดมันวัดได้ 37 มันเป็นอาการปกติค่ะ 36 37 เนี่ยคือไม่มีไข้ เขาก็ไม่ได้ให้ยา คราวนี้พอมาอยู่เมืองไทยตลอดเวลาที่อยู่เมืองไทยจะเป็นอาการแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเป็นไข้เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวมันเป็นอาการเหมือนคนไม่สบาย พอกลับมาที่อเมริการีบไปหาหมอเลย ก็บอกเขาว่าฉันโดนเห็บกัด คือถ้าไม่บอกเขาไม่ถามเลยนะคะว่าเธอโดนเห็บกัดไหม เขาไม่ถามเลย ลองดูที่ว่าเขาจะถามไหม พอเห็นเขาไม่ถาม ก็เลยบอกว่าฉันโดนเห็บกัด เขาเลยบอกว่าหมอบอกว่าขอบใจมากๆนะ และเป็นสิ่งดีมากที่เธอบอกว่าเธอโดนเห็บกัด เขาก็สั่งเจาะเลือดเลย ทีนี้ตอนที่เขาดูลักษณะค่ะ ลักษณะผื่นที่เป็นเขาบอกว่า ฉันคิดว่าเธอไม่ได้เป็น Lyme disease เขาว่าอย่างนี้นะคะ เธอไม่ได้เป็น Lyme disease ทีนี้บอกถามหมอว่าเธอคิดอย่างคุณหมอคิดอย่างนั้นเหรอคะบอกหมอว่าเธอไม่ได้เป็น Lyme มี Lyme disease เพราะแต่เขาก็ยังสั่งเจาะเลือด พอไปเจาะเลือดค่ะ วันรุ่งขึ้นทางโรงพยาบาลโทรมาแต่ไม่ได้รับสายไม่ได้ยินเสียงเรียกเลยค่ะ เขาก็ฝากข้อความไว้ พอเห็นเป็นข้อความจากโรงพยาบาลพอเปิดอ่าน เขาบอกว่าผลเลือดเธอออกมาแล้ว เธอมี Lyme disease ให้รีบไปรับยานี้นี้นะเพราะที่นี่ต้องไปรับยาที่ร้านยาค่ะ เวลาเราไปพบแพทย์เขาจะถามเราเลยค่ะวันแรกอะว่าเรารับยาที่ร้านไหน พอไปรับยาก็ถามเภสัชในยานั้นมันจะระบุเวลากินค่ะว่ากินเท่านั้นเท่านี้ คราวนี้น้องๆ พี่ๆน้องๆที่อยู่ทางตอนเหนือของอเมริกา อย่างเช่นนิวยอร์ก คอนเนคติคัต นิวเจอร์ซีย์ แล้วก็น่าจะเป็นเพนซิลเวเนียด้วยไม่แน่ใจนะคะ ต้องขอโทษระบุได้ที่ใกล้กันที่สุดคือนิวยอร์ก นิวเจอร์ซีย์ แล้วก็คอนเนคติคัต ซึ่งมันไม่ได้เหมือนกันทุกเมืองนะคะ ไม่ใช่ว่าในแต่ละเมืองมันจะมีเห็บที่มีอันตราย แต่ยังไงให้ป้องกันเอาไว้ก่อน เวลาเข้าป่านั้นให้ป้องกันเอาไว้ก่อน ฉีดสเปรย์ แล้วก็คือขั้นตอนต่างๆ เข้าไปดูใน Google นะคะ นั่นแหละค่ะ ซึ่งตอนนี้จะมีอาการเหมือนครั้งนั้นเลย ก็ จะต้องรีบไปพบแพทย์แล้ว เพราะว่ามันมีอาการรวมไปถึงปวดกล้ามเนื้อ แล้วก็จะสังเกตมือจะสั่นๆ นี่ อันนี้เป็นเศษที่ตัดไม่ได้แล้วนะคะ เอาไปเป็นเชื้อ เขายังมีเชื้อมีสปอร์อยู่ในนี้อยู่ แล้วนี่ที่ตัดมาค่ะ ที่ตัดได้ทั้งหมด ได้เท่านี้ค่ะ นี่ ได้ประมาณส้มโอทองดีลูกหนึ่ง นี่ค่ะ มันจะมีกลิ่นหอม เมื่อวานนี้ลองเอาไปต้มชิม เนื้อเห็ดมันจะเหนียวเหนียวอร่อยดีค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชม ขอบคุณมากๆ นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกด Subscribe ให้ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณมากๆ ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ